ความเร็วนั้นยังกับเสือชีต้ายังไงยังงั้นเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ จังหวะสับขาของแกนะครับ วิ่งมาเนี่ยไม่เกรงใจใครเลยนะครับ มิเหมือนกับยูเซโบวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรเลยนะครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับลีลาของแกครับ สวัสดีครับ หนองจานวิจารณ์บอลนะครับ อี พี นี้มาพูดถึงเรื่องของผู้ตัดสินครับ ผู้ตัดสินในรีโวไทยลีกครับ ซึ่งเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ครับ จะเป็นยังไงนั้นติดตามกันเลยครับ ในเกมการแข่งขันฟุตบอลนั้น นอกจากบรรดานักเตะในสนามแล้ว อีกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือกรรมการผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในสนามนั่นเองนะครับ ที่ผ่านมาในอดีตผู้ตัดสินระดับโลกที่เป็นคนไทยก็คือเปาอันครับ ภิรมย์อันประเสริฐครับ ที่ไปทำหน้าที่ตัดสินฟุตบอลอย่างรายการ Confederation Cup มาแล้ว ในรอบชิงชนะเลิศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และ สอง นัดในฟุตบอลโลกฟรองก์เก้าแปด มาแล้วนะครับ แต่ อี พี นี้ปัจจุบันนี้มีผู้ตัดสินที่สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลที่ผ่านมาไม่นานนี้ครับ ในวงการฟุตบอลเขาคนนั้นก็คือเปาสงกรานต์บุญมีเกียรติครับ ไปดูกันเลยครับว่าช็อตที่เป็นประเด็นฮือฮากันนั้นเป็นอย่างไรกันครับ และแล้วก็มาดูจังหวะที่วิ่งเร็วกว่านรกชนิดที่ว่าฟาสเร็วแรงทะลุนรกนั้น ยังต้องหลีกทางให้นะครับ ผู้ตัดสินชื่อสงกรานต์บุญมีเกียรติครับ จังหวะที่วิ่งตามเจริญศักดิ์ครับ โอ้โห จังหวะสับขาจังหวะนี้สปรินต์มันช่างดูเนียนตาจริงๆครับ วิ่งแซงกองหลังของบีจี สามสี่คนทะลุทะลวงเข้ามากับความเร็วเนี่ยเหลือจะต้านครับยูเซนโบลต์ยังต้องหลีกทางให้ครับแหม่มันช่างรวดเร็วซะเหลือเกินนะครับ มาดูกันอีกครั้งครับแหม่ยังกับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าครับวิ่งสับขามาครับ โอ้โห เหลือจะต้านครับผู้ตัดสินคนนี้ครับสุดยอดจริงๆครับในการสับขาของแกครับสุดๆไปเลยครับในจังหวะนี้ครับวิ่งซอยขายิกยิกยิกมากองหลังบีจีวิ่งตามแทบไม่ทันครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับผู้ตัดสินรายนี้ครับ สุดยอดจริงๆครับ มาดูประวัติของแกครับ ผู้ตัดสิน คุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับ เป็นผู้ตัดสินระดับ เอ เอฟ ซี Elite นะครับ คือเป็นระดับสูงนะครับของผู้ตัดสินที่ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียนะครับ ซึ่งผู้ตัดสินในระดับนี้จะเป็นผู้ ตัดสินตัวแทนของทวีปเอเชียเลยนะครับ ในการตัดสินแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับโลก เช่นเอเชียนคัพ โอลิมปิกเกม ฟุตบอลโลก และก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมถึงวิ่งเร็วขนาดนี้ครับ เพราะว่าผู้ตัดสินสงกรานต์นั้นอดีตแกเคยเป็นนักกรีฑาวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรมาก่อนนั่นเองนะครับ สุดยอดจริงๆครับ แล้วมาดูบทสัมภาษณ์ของแกนะครับ หลังจากเกมระหว่าง บี จี กับเมืองทองนะครับ ซึ่งมีสื่อไปให้สัมภาษณ์หลังจากเกมวันนั้นนะครับ แล้วก็เป็นกระแสโด่งดังขึ้นมานะครับเปาสงกรานต์ได้กล่าวว่าอย่างเคสการวิ่งครั้งนี้นะครับผมได้ผ่านการอบรมในระดับท็อปของเอเชีย มีวิทยากรจากฟีฟ่าเขาสอนผมว่าเขาซูมไปหาฝ่ายรับที่พยายามตั้งหน้าตั้งตารับที่พยายามเอาบอลกลับมา และบอกถึงผู้ตัดสินว่าทำไมไม่ reaction ตามผู้เล่นที่กำลังวิ่งไป โดยธรรมชาติของผู้ตัดสินในจังหวะนั้น จะต้องอยู่ในระหว่างกึ่งกลาง เพื่อเตรียม reaction time เพื่อรอรับการ movement ในจังหวะสวนกลับมันเป็นความตั้งใจทั้งหมดของทีมงานทั้งหมดในการทำหน้าที่เพื่อให้คนดูผู้เล่นโค้ชนักพากย์มีความสุขกับการชมในนัดนี้ และจังหวะนั้นถ้าวิ่งตรงๆ ผมวิ่งทันเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นอาจจะเป็นการแซวนะครับ อาจจะเป็นการแซวนักเตะอยู่นิดๆนะครับสำหรับซึ่งจังหวะนั้นแกได้วิ่งตามนะครับ วิ่งตามจังหวะของเจริญศักดิ์นะครับ ซึ่งเจริญศักดิ์หลุดเดี่ยวเข้าไปทำประตูนะครับ ซึ่งจังหวะนั้นก็ทำให้เมืองทองนั้นออกแซง บี จี นะครับ เป็นลูกที่สองนะครับ เป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ นี่คือสีสันบรรยากาศของ รีโวไทยลีกนะครับของบ้านเรานะครับ ก็การจะหาผู้ตัดสินที่มีระดับคุณภาพอย่างนี้นะครับ ก็ต้องรวดเร็วทันเกมนะครับ บ้านเรามีผู้ตัดสินที่มีคุณภาพแบบนี้ก็น่าชื่นชมครับ น่ายกย่องนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับในผลงานของเปาสงกรานต์นะครับ เปาสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับ ว่าแม่แกมีลีลามีความรวดเร็วอย่างนี้นี่ในระหว่างเกมเนี่ยก็มีสีสันอย่างแน่นอนนะครับ ติดตามลุ้นติดตาม เชียร์ฟุตบอลไทยลีกกันได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ